สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว Kimetsu no yaiba figure นะคะ Kisunanosou ค่ะ จากบันเพสโตนะคะ บันได
ジみつりちゃん。
ใช่ค่ะ คันโรจิ มิสึริจังค่ะ เป็นตัวที่ 13 นะคะที่ออกมา ตอนนี้กำลังออกมาเลยค่ะ พร้อมกับอิโนสุเกะข้าวปั้นนะคะ ออกมาพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูนะคะ
柱か？
ฮาชิระเนี่ยค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะ มุยจิโร่เอนะคะ เป็นซีเพีย
セピア。
ค่ะ แล้วก็มิสึริจังก็เป็นสีธรรมดานะคะ ซึ่งสีธรรมดาจะแพงกว่าสีซีเพียอยู่แล้ว เรามาแกะดูค่ะโอเค
セピア。
แกะเลยค่ะ
おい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 。甘露寺みつりちゃんか？わあ。甘露寺みつりちゃんか？
ค่ะ สำหรับ Kisunanosou คังโรจิ มิสึริจังนะคะ เขาก็จะไม่ถือดาบ เหมือนทุกคนนะคะ ทุกคนจะไม่ถือดาบอยู่ในท่าที่สงบนะคะ
寒か。
อันนี้ดาบงอนิดนึงเราก็ดัดได้ค่ะ ไม่เป็นไร ดูใกล้ๆค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ มิสึริจัง
みつりちゃん、アニメとか？すそか？刀のすそ。
เชื่อว่าทุกคนที่เพิ่งสะสมหรือสะสมมาแล้วทุกคนต้องมี Kisunanosou ค่ะ เพราะว่า
絆の
ใช่ เพราะว่าเป็นตัวแรกๆเลยค่ะ figure ที่ออกมานะคะ ค่ะ หน้าตาจะน่ารักมากเลยสูงประมาณ 15 เซนนะคะงานละเอียดดีมากของบานเพรสโตค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ ซื้อมาไม่มีตำหนิเลย ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ。